อ่าสวัสดีครับเด็กๆ นี่ครับ รถสกายแล็บ มีใครเคยเห็นบ้างครับ รถสกายแล็บนี่นี่หน้าตาอย่างนี้นี่ เออรถสกายแล็บ นี่ลุงเอามาเก็บของ
ครับแต่ไปช่วงนี้เออ
นี่ลุงมาเก็บของ
เข้าในหมู่บ้าน
โอ้โห ดัดแปลงเป็นรถเก็บของเป็นไง ยอดสกายแล็บ อ่า มีใครเคยเห็นบ้างเด็กๆเคยเห็นไหม
ครับน้ำมันจากผูก
นี่
เข้าหนึ่งครับ
เก้าหนึ่ง โอ้ สุดยอดเลยลุง เก้าหนึ่งคันนี้
ครับสามสูบครับ
แจ๋ว นี่ครับ ไดฮัตสุ โอ้โห สกายแล็บ แน่เผื่อเด็กๆไม่เคยเห็นนี่นี่คันนี้
ยังเก็บยังนั่นอยู่
สกายแล็บ ใครมานครพนมนี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะ คันนี้นะ
ครับอยู่ธาตุพนมเนี่ยมันหลายอัน
<laughs> เออ นี่ครับ ลุงมาดัดแปลง โอ้โห โคตรเท่
ยากลำบากแน่ แต่นี่เขาช่องเล็กน้อยไปง่าย
ไหนแม่ อ่ะ มา
จอดไปง่ายที่บ้านที่กัน
เออ เอาให้แกซะ
เอานี่เทออกนี่ ให้เราเก็บเอาในฮะนะในฮะ บ่เก็บออกเทน้ำทิ้งให้เรา
ครับครับเดี๋ยวผมเทออกเองบึ้งนะครับ
นี่ครับ น้ำมันก็ไม่แพงนะลุงนะ
เอาเครื่องได้สูบสามสูบสามสูบครับ
อืม
เครื่องรถกระป๋อนั่นครับ
คันจักบาทครับลุงนี่
โอ้ผมซื้อมันชนแสนกว่าแสนสามพัน
อันนี้นะ
ครับผม
โอ้ แสนกว่านะ แล้วมือสองมันขายกันอยู่เท่าไหร่นี่ พวกนี้ แต่
มือสองก็แล้วแต่สภาพคนใช้ครับสี่ห้าหมื่นกันนี้
ต้องเอามาซ่อมอีก ดูอีก
ครับต้องดูอีกถ้าคนขี่ประหยัดบ่ประหยัดมือสอง
<laughs> เออ โอเคครับ ครับ
ดูบางคันก็ดีบางคันก็ แล้วแต่คนที่
นี่สกายแล็บ
ของ
สกายแล็บ